แล้วก็สวิตช์สวิตช์ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟรอบ แอล อี ดี ตัวรอบๆตัวนี้นะครับ นี่นะครับ รอบๆเดี๋ยวผมจะยกหมุนให้ดูเนาะนี่นะครับ ผมได้ทำอันนี้คือ DIY ตามที่เราชอบนะครับ ไม่ว่าจะใส่น้อยกว่านี้หรือใส่เยอะกว่านี้ก็แล้วแต่เรานะครับ นี่นะครับ รอบๆเลย ผมมารีวิวให้ดู ตัวนี้ก็ ผมทำตัวนี้ขึ้นมา แต่ว่าจะหาเพิ่มอะไรใส่ก็แล้วแต่เราเนาะ นี่ในช่องตัวนี้เป็น ยู เอส บี ของเราสองช่องนะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์ สองจุดหนึ่ง แอมป์เนาะ อ่าวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆและหลายๆท่านที่รับชมคลิปผมเหมือนเดิมนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จมาเนาะวันนี้ผมก็พอมีเวลานิดนึงหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้ว ผมก็จะมีอะไรแปลกๆหรือว่านำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทาง DIY ที่ผมทำขึ้นมาอีกชิ้นงานหนึ่งนะครับ ผมได้ทำ ไว้เมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาถ่ายให้ดูเนาะผมก็จะมารีวิวให้ดูทีเดียวเลย แล้วก็เป็นแนวทางเพื่อนๆที่จะไปทำตามได้เลยนะครับ ใช้งานได้เป็นกล่อง power box หรือเรียก power bank ก็ได้เนาะ โอเคครับไปดูกันเลย อ่านี่นะครับที่ว่าไว้ต่อเลยนะครับ กล่อง power box ที่ผมจัดทำขึ้นมาเนาะ คือกล่องตัวนี้ ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูเนาะ คือพวกนี้มันจะแยกชุดกันมาเลยครับ ผมสั่งมาจากแอป Lazada เนาะ คือของพวกนี้แล้วก็จะมา DIY จัดแต่งวางตามจุดที่เราคิดว่ามันจะสวยจะงามตรงจุดที่ควรวางไว้เนาะแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเป็นแนวทาง จะไปทำตามผมก็ทำงาน เอ่อไปทำตามได้ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เนาะ สำหรับผมมันเป็นเกิดประโยชน์มากนะครับ เวลาไฟดับเนาะไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างชาร์จโทรศัพท์หรือใส่พัดลมเล็กๆอะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ และผมมันมันใน ในเมื่อมันกล่องมันเล็กเกินไป ผมก็เลย ไม่ได้ใส่อินเวอร์เตอร์เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแค่ชาร์จแบตแล้วก็ตัวจุดบุหรี่เฉยๆนะครับ แล้วก็แสงสว่างเนาะผมจะมาบอกแนวทางในระบบข้างในที่ผมต่อว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่ระบบข้างในมานะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆเร่งรัดเวลาเพื่อนๆเนาะ เอ่อเวลาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเกินไป คือระบบข้างในเนี่ยจะเป็นหม้อแบตแห้งนะครับ จะเป็น สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์เนาะ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์ แล้วก็ ผมได้ทำระบบเดินสายไฟเข้ามาตัวนี้นะครับ คือไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัววัดสถานะแบตแล้วก็อุณหภูมิ แล้วก็ ผมคือตัวนี้จะนำผ่านเข้ามาโดยตรงเช็คแบตเลยนะครับ ตัวนี้ต่อเข้ามาคู่บวกคู่ลบเลยเนาะ แต่พอตัวจะไปใช้งานผ่านระบบตัวนี้แล้วก็เข้ามาตัว ยู เอส บี ตัวนี้เนาะ คือผมก็จะนำขั้วบวกขั้วลบผ่านไอ เอาขั้วบวกเนี่ยผ่านสวิตช์ตัวนี้ข้างล่าง แล้วผมก็เข้ามาผ่านบอร์ดตัวนี้นะครับ ผ่านบอร์ดตัวนี้ บอร์ดตัวนี้ไอ้บอร์ดไอ้ต่ำตัดสูงต่อนะครับ ผมก็ผ่านเข้ามาแล้วก็ ขาออกไปแล้วก็มาเข้าตัวนี้ขั้วบวกขั้วลบตัว ยู เอส บี ตัวนี้ก็ผมก็มาทำตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวนี้ เอ่อจะเป็นตัวจุดบุหรี่นะครับ ก็พ่วงมาจากนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ระบบสายไฟเหมือนกันนะครับขั้วบวกขั้วลบไม่ยากนะครับ คือทำตัวนี้มา เอ่อจุดคือจุดพวกนี้ต่างๆนะครับ ผมผมเลือกที่จะบัดกรีหมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลามันขยับเนี่ยมันอาจจะหลวมได้ เวลาไฟวิ่งมันไม่สะดวก มันอาจจะร้อนไม่จะทำงานไม่เสถียรเนาะ ผมจุดทุกจุดที่ว่าเรามีการการเชื่อมต่อสายไฟทุกจุดเนี่ยผมเริ่มบัดกรีแล้วก็เอาท่อหด เผาหดเข้าหมดเลยนะครับ พวกนี้คือแน่นโอเคเพื่อนๆที่จะไปทำตามเนาะ แล้วก็เวลาเราจะชาร์จแบตเราจะชาร์จแบตยังไงเนาะผมก็ทำตัวนี้นะครับ ทำทำตัวนี้ ผ่านเข้ามาข้างในนี้ขั้วบวกขั้วลบคือจะมาวิ่งเข้าขั้วบวกขั้วลบแบตโดยตรงเลยนะครับ เวลาชาร์จแบตเนาะ แล้วก็จะมีตัวชาร์จแบตต่างหาก เวลาเต็มมันก็จะตัดให้นะครับ เนี่ยผมก็จะมาปิดดู ให้เพื่อนดูว่ามันจะทำงานได้จริงไหม ว่ามันทำงานยังไง นี่นะครับ อันดับแรกแล้วก็ มาเปิดสวิตช์ข้างล่างตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ผมทำสวิตช์ไว้เนาะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ต่ำตัดนะครับ ตัวนี้ เนี่ย มันก็จะพอเราเปิดสวิตช์มันก็ตัวนี้จะทำงานนะครับ เห็นไหม โอเค นี่นะครับ พอ เราก็มาโยกสวิตช์ตัวนี้ เปิดสวิตช์ตัวนี้ แล้วก็เช็คสถานะแบตนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้แบต แบตยังมีอยู่เก้าเอ้ยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบสองโวลต์เนาะ จุดเก้าโวลต์ นี่นะครับ แล้วก็สวิตช์สวิตช์ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟรอบ แอล อี ดี ตัวรอบๆตัวนี้นะครับ นี่นะครับ รอบๆเดี๋ยวผมจะยกหมุนให้ดูเนาะ นี่นะครับ ผมได้ทำอันนี้คือ DIY ตามที่เราชอบนะครับ ไม่ว่าจะใส่น้อยกว่านี้หรือใส่เยอะกว่านี้ก็แล้วแต่เรานะครับ นี่นะครับ รอบๆเลย ผมมารีวิวให้ดู ตัวนี้ก็ ผมทำตัวนี้ขึ้นมา แต่ว่าจะหาเพิ่มอะไรใส่ก็แล้วแต่เราเนาะ นี่ในช่องตัวนี้เป็น ยู เอส บี ของเราสองช่องนะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์ สองจุดหนึ่งแอมป์เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องจุดบุหรี่ หรือเราจะเสียบไม่ใช่เสียบได้แต่จุดบุหรี่นะครับ เนี่ยอย่างเช่นนะตัวนี้ เนี่ยอย่างเช่นเราจะเพิ่มตัวนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยจะเพิ่มตัวชาร์จแบตอีกอันหนึ่งอันก็ได้ เนี่ยครับ อย่างเช่นเราจะเปิดพัดลม จะเปิดพัดลมตัวนี้ แล้วก็มาเสียบใส่ตัวนี้ ปึ๊บ เปิดสวิตช์ เนี่ยทำงาน แล้วก็เวลาเราจะชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เอาสาย รูตัวนี้เข้ามาเสียบตรงนี้ เนี่ยแล้วก็นำหัวตัวนี้ ไปชาร์จแบตได้เลยนะครับ ตัวนี้คือทำไอ ใช้งานได้จริงนะครับ เพื่อนๆถ้าเห็นอยากทำก็งบก็ไม่แพงนะครับ ไม่ไม่ถึงพันนะครับ งบงบตัวนี้ แต่ทีแรกแล้วก็ระดับแรกแล้วก็ซื้อแยกมานะครับ อย่างเช่นพวกนี้เราซื้อแยกมาต่างหากแล้วก็มาประกอบมาตามผมว่าเนาะ ที่แรกผมว่าจะใส่ไอ้ control charger ตัวนี้ด้วย แต่ว่ามันเล็กแคบเกินไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่ตัวนี้แล้วเราจะสามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ แต่ว่ามันแคบไป ที่แรกผมว่าจะทำกล่องใหญ่ตัวนี้เลย ใส่อินเวอร์เตอร์ด้วย ใส่อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเอาไปเอามาผมคิดดูแล้วมันใหญ่เกินมัน พกพาลำบาก ก็เลยเอาไว้ก่อนตัวนั้น โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมก็ จะอธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เพราะจุดจุดสองอันสีแดงนี้ก็เราสามารถที่จะ หันไอ้ถอยขึ้นมาถอยเกลียวขึ้นมา เนี่ยเราสามารถเอาอะไรมานำไปใช้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบเนาะ ขั้วบวกขั้วลบก็ ถ้าเราใช้งานไป ต่ำเกินที่แบตมันจะที่เราตั้งค่าไว้ตัวต่ำตัดมันก็จะตัดระบบให้เลยนะครับ จะตัดระบบให้เลย แต่พอเราชาร์จแบตเข้ามาระบบที่ เราตั้งค่าไว้มันสูงเนาะก็จะต่อให้เนาะ เวลาเราจะชาร์จแบตเนี่ยแล้วก็จะมาชาร์จตรงนี้นะครับ ที่ผมทำไว้เนาะเนี่ยเห็นไหมเพื่อน นี่แล้วก็จะตัวนี้เฉียบเข้าไปนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะช่องนี้ นี่ นี่เวลาเราจะชาร์จ ผมได้ทำตัวนี้เข้ามา นี่นะครับ ชาร์จไฟบ้านเนาะชาร์จไฟบ้านได้อย่างเดียวนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ โอเค ตามนั้นนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับ